สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาพาเก็บหมักสาลีเอาไว้กินนานๆนะคะ ไปซื้อหมักสาลีมาจากสวนเขาเจ้าค่ะ เขาเจ้าขายโลหนึ่งห้าเหรียญนะคะ พอไปเห็นแล้วมันสดๆงามๆก็เลยซื้อมา แล้วก็สิเอามาเฮ็ดใส่ อ่า ฟรีเซอร์ไว้กินนะคะ เพราะว่าก็เฮ็ดแบบนี้ทุกปีนะคะ เวลาเราเฮ็ดแบบนี้แล้วมันสิกินแซ่บกว่านะคะ เก็บ เก็บได้เป็นปีนะคะ นี่ค่ะ เอามาฮอดแล้วเราก็สิมาตัดเอาส่วนที่มันบ่เป็นเนื้อมักสาลีออก ตัดเอาก้านมันออกนะคะ แล้วก็ดึงเอาใบที่มันแข็งมันแก่ออกแบบนี้ ตัดทางยอดทางนี้มันออกนำ ให้มันเหลือให้มันพอดี เอาตัดให้เบิ่งอีกหน่วยหนึ่ง นี่ค่ะ เราสิเฮ็ดคือกันหมดคุหน่วยนะคะ ตัดทางก้านมันออก แล้วก็ตัดทางปลายมันออก เอาใบที่แก่ออกนะคะ นี่ค่ะ เอาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาซึงใส่น้ำมาต้มน้ำไว้นะคะ มาตั้งไฟไว้ และบัดนี้ก็เอามักสาลีที่เราเฮ็ดแล้วมาใส่ซึงนะคะ เวลาเราใส่ลงไปในซึงเราก็เบิ่งว่าหน่วยใดมันพอดีมันนั่นน่ะ ซึงชั้นมันสิมีสองชั้นเนาะ ชั้นแรกที่เราสิเลือกใส่ให้มันพอ ให้มันพอเพียงอันในซึงบ่ให้มันสูงหลาย เพราะว่าคันมันสูงหลายเราสิเอาใส่ซึงตัวที่สองบ่ได้นะคะ เราก็สิจัดจัดใส่แบบนี้ คันแม่นไผบ่มีซึงก็เอานึ่งในอันหวดข้าวเราก็ได้นะคะ ได้คือกันนะคะ ก็สิเฮ็ดประมาณนี้ อันนี้เป็นถาดที่สอง ถาดที่สองนี่เราอาจสิใส่เรียงให้มันสูงขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าเรามีฝาปิดมันสูงขึ้นหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ เราก็จัดเรียงเรียงให้มันเข้าที่เข้าทาง อันใดมันบ่เข้าเราก็จัดเรียงแปลงนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็สิเอามานึ่งนะคะ เอามาตั้งไฟ ถ้าเราปล่อยให้น้ำมันเดือดก่อนนะ เราก็นึ่งได้ประมาณจักยี่สิบนาทีก็ได้ ถ้าน้ำบ่เดือดแบบนี้ เราก็สิตั้งไว้ประมาณจักสามสิบนาที เพราะว่าถ้าให้น้ำเดือดอีหลีแล้ว มันก็สิใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะคะ อันนี้หลังจากยี่สิบนาทีผ่านไปนะคะ เรามาเบิ่งมักสาลีเราก็สิสุกพอดีค่ะ สุกแล้ว แล้วเราก็สิปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วก็สิปล่อยไว้ให้ให้หมักสาลีเราเย็นโตลงก่อน
เมื่อหมักสาลีเย็นลงแล้วค่ะ เราสิใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าสิใส่ถุง ที่ใส่เครื่องดูดอากาศออกหมดนั้น อันนั้นแฮ่งดีค่ะ อยู่ได้เป็นปีเลยนะคะ แต่เราเอาใส่อันนี้ก็อยู่ได้เป็นห้าหกเดือนคือกันค่ะ คือสิเฮ็ดแบบนี้ไว้กินคุปี พอยามหนาวมามันบ่มี ถ้าแม่นเราไปซื้ออยู่อันตลาดเขาเจ้าก็มีอยู่ในฟรีเซอร์คือกัน เราก็เฮ็ดแบบนี้ไว้กินนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราใส่ถุงแล้วนะคะ เราก็สิพยายามเอาอากาศออกให้มันหมด ออกได้ได้เท่าใดแฮ่งดีนะคะ ให้อากาศออกจนหมดนะคะ ลงวันที่ไว้ มื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม เดือนแปด ปีสองหนึ่งนะคะ อันนี้เราเฮ็ดไว้เพื่อที่สิเอาไว้กินยามหนาวนะคะ เวลายามหนาวเราเอาออกมาเราก็แค่อุ่น พออุ่นแล้วมักสลีเรามันก็สิยังแซ่บอยู่คือเก่า คันเราเอาไปใส่ freezer ไว้เลยที่มันยังดิบอยู่ คันเราเอาไว้หึงและบัดนี้หมากสลีมันก็สิแก่เข้าไปเรื่อยๆ แล้วมันก็สิเฮ็ดให้มันกินแล้วมันบ่แซ่บนะคะ มันสิเป็นคือกันกับเรากินแป้งกินหยังไปจั่งซั้น เราก็สิใส่ไปจนหมดนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าบ่ใส่ถุงอันที่มีเครื่องดูดอากาศออก เพราะว่าอันนี้เรากินไว้อยู่ประมาณสองเดือนสามเดือนก็กินก็สิหมดแล้วนะคะบ่ได้ก็บ่ได้อยู่เหิงหลาย แต่คันเรากะว่าเราอยากเอาไว้เป็นปีนะคะ เราก็ใส่ถุงที่ว่ามันดึงอากาศออกได้หมด อันนั้นน่ะอยู่ได้เป็นปีเลยค่ะ เราก็สิเก็บใส่ถุง เราก็สิเฮ็ดจนหมดนี่แหละค่ะ คือกันค่ะ เวลาเราใส่ถุงแบบนี้แล้ว แล้วก็ไปใส่ freezer ไว้นะคะ เวลาเราอยากเอาออกมากิน เราก็เอาออกมากินเทื่อละถุงตามที่เราต้องการ คันแม่นเราอยากกินสองหน่วย เราดึงออกสองหน่วย อีกสองหน่วยก็ฟ้าวเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ เอ้ย ใส่ freezer ไว้ก็ได้คือกันค่ะ เวลาเราอุ่นบัดนี้ ถ้าอุ่นในไมโครเวฟ มันสิเฮ็ดให้มักสลีเรามันแข็งเข้าไปหน่อยหนึ่ง ทางที่ดีคือต้มน้ำให้มันร้อน แล้วก็เอามักสลีลงไปอุ่น จักประมาณ สองสามนาทีก็ก็ได้แล้วค่ะ ก็ออกมากิน มันก็สิแซ่บคือเก่านะคะ เราสิบ่อุ่นในไมโครเวฟ แต่ว่าถ้าเป็นไผอยากอุ่นในไมโครเวฟก็ได้อยู่ แต่มันหักบ่แซ่บคือกันเราต้มนะคะ โอเคค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ